5 สัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมองเป็นอันตรายถึงอัมพฤกษ์อัมพาตและประเทศไทยเสียชีวิตจากโรคนี้แล้วกว่า 30,000 คนนะครับโดยหากมีอาการเหล่านี้รีบหาหมอโดยด่วน 1. เสียการทรงตัววิงเวียนเดินเซ 2. มองไม่เห็นมีอาการตามืดบอดข้างเดียวหรือสองข้างทันทีมองเห็นภาพซ้อน 3. ปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวเฉียบพลัน 4. แขนขาอ่อนแรงหรือชาครึ่งซีก 5. พูดไม่ชัดเสียงเปลี่ยนลิ้นแข็งพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่ออกทันทีทันใดหากมี 5 อาการสัญญาณเตือนเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งมีความเสี่ยงที่ท่านอาจจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกนะครับต้องรีบหาหมอโดยด่วนเพราะหากไม่ทันการเป็นอันตรายถึงอัมพฤกษ์อัมพาตและเสียชีวิตได้นะครับซึ่งข้อมูลในภาพรวมเนี่ยมีคนไทยป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองแล้วกว่า 300,000 คนนะครับและมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและในจำนวนนี้เสียชีวิตไปแล้วถึง 30,000 คนนะครับซึ่งผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่มีอายุน้อยกว่า 70 ปีนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้ทุกคนมีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะครับซึ่งสาเหตุสำคัญมาจากความดันโลหิตระดับน้ำตาลสูงระดับไขมันในเลือดสูงกว่าเกณฑ์ปกตินะครับแล้วก็พักผ่อนน้อยมีความเครียดมากเกินไปรวมถึงมีโรคประจำตัวแทรกซ้อนขึ้นมานะครับก็จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกได้นะครับหากมีอาการสุ่มเสี่ยงรีบหาหมอโดยด่วนเพื่อรักษาได้ทันการครับ